การเสียชีวิตนะคะแน่นอนว่าสำหรับพลทหารเนี่ยหรือว่าพี่ๆทหารนะคะทุกท่านเลยเนี่ยถือว่าเป็นการสละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ราษฎรเนี่ยค่ะในขณะที่พวกเขานะคะจะต้องมีการหลบหนีนะคะแต่ทว่าก็ได้รับผลกระทบนะคะจากการ ทำร้ายนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเข้ามาทำลายอธิปไตยบ้านเรานะคะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะแต่นี่ก็คือความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่นะคะของบ้านเรานะคะซึ่งในโอกาสนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพราษฎรที่เสียชีวิตระหว่างอพยพหนีภัยจากการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนางสาวสมจิตสุกรีเสียชีวิตระหว่างอพยพหนีภัยการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีนายสรชัยครองยุทธนายอำเภอพิบูลมังสาหารรักษาราชการแทนปลัดจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวณวัดบ้านหนองเงินฮ้อยอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งนางสาวสมจิตสุกรีค่ะเป็นราษฎรบ้านตาโม ตำบลโสง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ มีโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้ทำการอพยพจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน ในระหว่างการเดินทาง นางสาวสมจิตมีอาการช็อก หมดสติญาติจึงได้นำส่งโรงพยาบาลทุ่งศรีอุดม และส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม เสียชีวิตในเวลาต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทานผ้าไตร และภัตตาหารสามหาบ ในการเก็บอัฐิของนางสาวสมจิตสุกรีอีกด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะแม้ว่าอาจจะไม่ได้รับเขาเรียกว่าโดนอาวุธโดยตรงแต่พี่พิงค์และคุณผู้ชมคะถ้าลองคิดจินตนาการภาพเรานะเราไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นแล้วมีทั้งเสียงปืนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเสียงปืนนะคะทั้งเสียงระเบิดทุกอย่างเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยที่ป่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกแล้วก็หมดสติได้จนนำไปสู่การเสียชีวิต
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นความกดดัน
อืม
นะคะอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเลยนั่นเองนะคะ